มื้อนี้ยายเจิมก็สิไปวัดค่ะนี่ล่ะค่ะถนนใหญ่ แล่นเบิดมื้อเบิดคืนเลยค่ะเพราะว่าปีใหม่เนาะค่ะ นี่นะ อีหยังตลอดอีหยัง ทางเส้นนี้มันสิเป็นทางแบบว่า เอ่อทางไอ้ทางลัดมาจากไอ้กรุงเทพแม่ค่ะทุกคนทางเส้นนี้ทางถนนสุรนารายณ์เนี่ย ที่เป็นทางลัดมาจากพุ่นเขาก็สิแล่นทางนี้อะค่ะปีใหม่หรือว่าเทศกาลอะไรก็จะแล่นฝั่งนี้ตรงนี้ยายเจิ้มก็จะไปวัดค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระ ก็เลยจะไปวัดนะคะ กับเขาไปยังไงกับเขาก็ฝากพี่น้องถือไปดอกค่ะ ยายเจิ้มก็ไปแต่ ย่างไป พาไปเบิ่งสาวัดน้ำค่ะ เนี่ยแล่นเบิดมือเบิดคืนเลยค่ะทุกคนตอนนี้ช่วงนี้ยังว่างแน่เด้นี่พอเขาไปไอ้แน่แล้วเนาะค่ะ วิ่ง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 ตลอดเลยค่ะเนี่ย <laughs> นอนอยู่ก็ได้ยินค่ะ ไปเดินทางปลอดภัยกันเด้อกลับบ้านกลับซองก็ได้ มาวัดก็บ่ได้มาส้มไอ้ สาบัวค่ะ อันนี้ก็แท่งอีหยังแท่งปั่นน้ำที่ใส่น่ะล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีแนวกันกรองดอกค่ะ ปั่นจากพุ่นขึ้นมาเลยพุ่นค่ะ ปั่นจากสระพุ่นน่ะ แล้วก็เอาไปใส่ค่ะน้ำมงน้ำสาวัดตรงนี้ก็เขาจะบ่ค่อยใสค่ะ จะเป็นในสีไอ้ ขุ่นๆจักหน่อย แต่ก็ใส่ได้ค่ะบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่งเด้อค่ะ พุ่นเพราะว่าบ้านยายเจิมก็ติดถนนใหญ่แบบเนี้ยค่ะ ไปวัดค่ะทุกคนเบิ่งแสงแดดดูพุ่นน่ะ อุ้ยท้องฟ้าเป็นชั้นเป็นชั้นค่ะ เห็นไหม ท้องฟ้าเป็นชั้นเป็นชั้นเลยค่ะ สวยเนาะ เอา ชมไอ้ ท้องฟ้าจักหน่อย ยายเจิมก็ไปวัด อุ้ยท้องฟ้าเป็นชั้นงามอีหลีเดี๋ยวยายเจิมสิถ่ายไอ้ถ่ายรูปจักหน่อยก่อนค่ะ นี่นะค่ะวัด ทำบุญนำกันค่ะ
Han springer inte nu längre.
มื้อนี้ไอ้ อันบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกค่ะก็สิถ่ายตั้งแต่บริเวณบ้านนี่ล่ะให้เบิ่ง บ่ได้ไปไสดอกค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะน้องหมาชาโด ฮัลโหล ไปหาปู่ไป ปู่ฝรั่งไป น้องก็ไม่ได้มา น้องจะมาวันไหน น้องชาดูเอ้ย น้องปินโต น้องปินโตจะมาวันที่สามสิบเอ็ดพุ่นละค่ะ อันนี้ปู่กับย่าก็อยู่บ้านนี่แหละกับพี่สาวเหมือนเดิมกับชาโด เพิ่นก็ก็เปิดเพลงตึมตำตึมตำหรอกค่ะ เพราะว่าปีใหม่ สวนผักก็ กำลังงามคือเก่าบ่ต้องไปเบิ่งหรอกเนาะสวนผักมื้อนี้เบิ่งแต่พระเอกกับพ่อค่ะ ก็เบิ่งดอกไม้กันไป
Två handtag till grinden.
ดูดอกไม้นะคะ ดอกทองอุไร ก็สวย ดอกไม้อันนี้ก็สีแดงค่ะ เห็นบ่ สีแดง พาราโกนะจูเรเนียม คือสวีเดนบ่ค่ะแต่สวีเดนดอกใหญ่ เมืองไทยยังดอกบ่ใหญ่ค่ะ แต่เป็นดอกอยู่ค่ะ สวนผักดอกไม้ พูนสวนผักมื้อนี้ต้องไปเบิ่งดอก เบิ่งแต่ดอกไม้ก็พอ ดอกกล้วยไม้นำค่ะ ดอกกล้วยไม้ แต่ยังไม่มีดอกนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ปิดประตูเบิดแล้ว ปิดหน้าต่างเบิดแล้วค่ะ มานั่งคุยในห้องค่ะ เพราะว่าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มฉลองปีใหม่ค่ะ มื้อนี้ยายเจิมก็ไปวัด ก็ถ่ายวิวไอ้ สระบัวให้เบิ่งคือเก่าบรรยากาศค่ะ แล้วก็ มาถ่าย พระเอกพูดเห็นว่าขาไว้บังขาพระเอกไว้ก่อนขาขาว พระเอกก็นอนอยู่นี่ล่ะค่ะ <laughs> ไปนั่งข้างนอกกันถ่ายชาโดแล้วก็มานอนข้างในเรา อันบ่ค่อย มีแห้งปานใดว่ามบ่ ฮอต แล้วฮ้อน แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไปตามเรื่องตามราวเราคือเก่านั่นล่ะ อยู่ซื่อบ่เป็นน่ะนะ ให้ยายเจิมไปตัดต้นกล้วยต้นกล้วยมันตายพายไปตัดถิ่มค่ะ พระเอกเราก็ ไอ้ เฮ็ดกิจวัตรกิจวัตรประจำวันของเรา ก็เดินออกกำลังกายกับหมาชาโด แล้วก็ ทำสวนนิดๆหน่อยๆค่ะพอแล้วมือไปวันๆ คิดได้เจิมกะ ใกล้ปีใหม่แล้วลูกหลานก็ยังบ่มาหาเลยค่ะมีแต่ไปหาหลานมื้อนั้นล่ะเพิ่นว่าสิมาวันที่สามสิบจักสิมาบ่บุค่ะถ้ามาสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนคือเก่าที่เข้ามารับชม มันมืดกะบ่ค่อยเห็นหน้ายายเจิมเนาะค่ะ นี่ มันมืดมันย่างไกลมันมืด ขอบคุณคือเก่าที่เข้ามารับชมใกล้แล้วปีใหม่ อีกบ่กี่มื้อนะคะ แต่เขาเริ่มฉลองมื้อนี้แล้วเพราะว่าเขาหยุดเนาะเขาก็ฉลองไปสามมื้อสี่มื้อพุ่นล่ะค่ะ ฉลองกันกับครอบครัวกับหมู่กับพวกนั่นล่ะ ยายเจิมกับพระเอกอะพี่สาวกับชาโดก็อยู่นี่ล่ะค่ะบ่ฉลองอิหยังกันดอกธรรมดาธรรมดาเหมือนเดิมค่ะชีวิตปกติ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ นะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye ค่ะ Hej då.
Hej Gunnar!
พี่นาน่าพ่อใหญ่ไอ้สเตฟาน Hej då.